วันนี้มาถึง
จ้ะ
หก สาวด้วยกัน Girl Group วงการ T-Pop ของเราสั่นสะเทือน
ครับ
จ้ะ
ด้วยวง DaruNi
เอ
และที่เรายืนเนี่ยก็คือท่าที่เขากำลังยืนเตรียมอยู่
อ อีกทีได้ไหม
ไหนไหนอีกทีสิ
ยังไงยังไงเหมือนไหมเหมือนไหม
อย่างนี้ได้เปล่าเนาะ
อย่างงี้อย่างงี้
นี
เออ
อย่างงี้อย่างงี้
่
เออ
อ่า
ใช่ปุ๊บ
เออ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 
แล้วถ้าเขาจะไปต่อยังไงต่อ
ต้องอย่างนี้เออ
อ่า
เดี๋ยวต้องรอดูเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเป็นเพลงที่เขาบอกว่าเป็นซิงเกิลสองที่จะตบเติบโตขึ้น
จ้ะ
ตัวแทนของผู้หญิงที่มีความมั่นใจค่ะ บอกผู้ชายเลยว่าเธอไม่ต้องมาดูแลฉัน
อืม เออ
ฉันดูแลตัวเองได้
อืม
แถมฉันยังดูแลเธอได้ด้วยนะเอ้
เออ
ยมาด้วยกัน หก สาวค่ะ พร้อมแล้ว Let me be your boy DaruNi
DaruNi ชอบนะที่มีคนดูแล แต่ไม่ต้อง take care ตลอด ชอบนะที่เธอน่ะมองมา แต่หลบสายตาฉันก่อน ชอบอยู่คนเดียวแต่ก็เหงาบ่อย เป็นคนชิวๆเรื่องเยอะนิดหน่อย Just the girl แต่นิสัย boy Yeah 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 เธอเข้าใจใช่ไหม ที่ฉันเป็นแบบนี้ You cannot find someone like me Switch. Let me be a boy ให้ฉันเป็น your boy เธอไม่ต้องลำบากแค่เป็นตัวเองอย่างนั้น บอกเลยฉันคือคนที่เธอต้องการ Let me be your boy Let me be your boy ฟังดีๆนะมา Let me treat you right my boy I won't I won't play you like a toy คนที่ผ่านมาเขาคงถามเธอน้อย แต่ไม่ใช่ฉันไม่ต้องมา spoil อ้าวถ้าเธอคิดจะรัก แต่ว่ายังไม่กล้าเดี๋ยวฉันจะเข้าไปชาร์จรู้ว่าอยากเพราะเวลาที่อยู่คนเดียว you so shy แต่มันก็น่ารักดีแม้ฉัน move first ก็ได้หรือไม่ เธอเข้าใจใช่ไหม ที่ฉันเป็นแบบนี้ You cannot find someone like me Let me be your boy ให้ฉันเป็น your boy เธอไม่ต้องลำบาก แค่เป็นตัวเองอย่างนั้น บอกเลยฉันคือคนที่เธอต้องการ Let me be your boy Let me be your boy Be your boy.
Me be your boy ให้ฉันเป็น your boy เธอไม่ต้องลำบากแค่เป็นตัวไว้อย่างนั้นบอกเลยฉันคือคนที่เธอต้องการ Let me be your boy. Let me treat you right, my boy. Let me be your boy. I won't play you like a toy. Let me be your boy. เธอไม่ต้องมา spoil. Let me be your boy. Let me be your boy.
DaruNi ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ อ้าว ไหน ๆ ก็ไหน ๆ แล้วนะ
ครับ
จัดแถว
เอ้ย
เฮ้ย
แล้วแล้วน้องทำด้วย
เราได้ด้วยโอ้ฉันเหมือนครูไหม
เหมือนมาก
อ่ะทักทายแฟน ๆ เลยค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะพวกเรา
DaruNi
เอาแนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ มิมี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ จีจี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เคลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เลมี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ซีมอนค่ะ สวัสดีค่ะ ทีตาค่ะ
สวัสดีค่ะ ตุ้ยนุ้ยค่ะ
เย้ เออเขามีสองพยางค์กันหมดนะ
เขาส่งพยางค์หมดเลยทุกคน
เออ
แล้วก็เธอ
ออฟฟี่ค่ะ
ค่ะ
แจ็คกี้
เอาแม่ด้วยเหรอ ต้องเล่นแม่ด้วยเหรอแจ็คกี้ค่ะ
แม่ ค่ะเออมาเจอกันเนี่ยนะ อยากรู้หลายๆคนบอกว่า DaruNi เนี่ยมีความหมายว่าอย่างไร
เออเออ
ก็คือความหมายของชื่อวงเรานะคะ ชื่อวงว่า DaruNi ค่ะ มาจากคำว่า DaruNi ค่ะ ที่แปลว่าแบบเด็กสาวหรือว่าหญิงสาวนั่นเองซึ่งก็เหมือนกับพวก
ค่ะ
อืม
เราทั้ง หก คนที่แบบว่ายังเป็นเด็กสาวเอ้ย
เด็กสาว
รู้เยอะ
เออเป็นเด็กสาวกันอยู่
เรายังเป็นเด็กสาวกันอยู่ค่ะยังพูดไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ประมาณนี้ประมาณนี้
เด็กสาวเด็กสาว เฮ้ย
ใช่ไหมคะ
ได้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 เออ
เออเอออ๋อเป็นเด็กสาวกันอยู่
ได้ได้
แต่ว่าซิงเกิลนี้แบบว่าโตขึ้นเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้าง คอนเซปต์
ค่ะทีต้าคะเป็นไงบ้างคะ
ค่ะก็สำหรับเพลงนี้นะคะ Let Me Be Your Boy ซิงเกิลที่ สอง ของพวกเรานะคะ ก็มีคอนเซ็ปต์มาจากด้วยความที่ยุคสมัยเก่าเนี่ย เขาจะบอกว่าให้ผู้ชายคอยดูแลเราใช่ไหมคะแบบให้ผู้ชายเป็นแบบฝ่ายปกป้องฝ่าย
ครับ
take care ฝ่ายดูแล แต่ว่าด้วยความที่พอเป็นยุคสมัยนี้เนี่ยเราก็อยากจะบอกว่า เราไม่แบบเราแบบมาหารกันดีกว่า ห้าสิบ ห้าสิบ
อ๋อหารกัน
ใช่เรามาคอยดูแลปกป้อง take care กันแบบช่วยช่วยๆกันดีกว่า
อ่า
เธอไม่ต้องแบบคอยดูแลฉันให้ฉันไปรักเธอเลยนะ
โอ
ยังไงก็แบบรักที่เราเป็นเราแล้วก็ดีใจที่ได้เรามีความสมพงษ์กันค่ะ
้ เออ
ก็คือแบบว่าเราเป็น
หนูยังเป็นเด็กสาวอยู่
ใช่เราแบบ
เอ็นดูความ DaruNi ที่แบบมันงงๆ
เออทางนั้นก็แสดงภาพประกอบไป
ให้ฝั่งนั้นฝากเพลง
เออเออ
ค่ะก็ขอฝากเพลงนะคะ เอ็ม วี ของพวกเราปล่อยแล้วค่ะ Let Me Be Your Boy นะคะ ติดตามได้ที่ช่องทาง YouTube Rabbit Moon Corp ค่ะ แล้วก็พวกเราลงเพลงทุก streaming platform ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามโซเชียลของพวกเรา DaruNi D A R U N I underscore official นะคะ พิมพ์มาทุกแพลตฟอร์มโซเชียลเลยค่ะ แล้วก็มี challenge ใน TikTok ด้วยนะคะ ถ้าเกิดใครไปเล่นแทนเสียงของพวกเราฝากติด hashtag Let Me Be Your Boy Challenge ด้วยนะคะ
นะโอ้โห น่ารักมาก ๆ วันนี้ขอบคุณ DaruNi ค่ะ
ขอบคุณครับ